เดี๋ยววันนี้พวกเราจะชวนทุกคนนะครับมาเช็คสุขภาพหัวไหล่กันดูว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แถมนะครับสำหรับคนที่เช็คแล้วมีปัญหาเนี่ยเดี๋ยวผมจะแถมท่าออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการขยับของหัวไหล่ให้นะครับ
ไปเอาของแถมกันครับ
ลุย
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ผมหมอเฟรมชวนฟิตนะครับ
ครับผมหมอเฟิร์สนะครับ
ก็วันนี้นะครับพวกเราอยากจะชวนทุกคนนะครับมาตรวจเช็คสุขภาพหัวไหล่กันดูเพราะว่าปัจจุบันเราพบว่าคนเราเนี่ยมีปัญหาด้านหัวไหล่กันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานต่างๆนะครับ
เช่นมีปัญหาเรื่องใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยหวีผมคุยโทรศัพท์หรือว่ายกดื่มน้ำเนาะส่วนสำหรับผู้หญิงก็มีปัญหาเรื่องการติดบริเวณชุดชั้นในนะครับหรือว่าติดรูดซิปด้านหลังเนี่ยก็จะมีปัญหาได้ครับ
ใช่แล้วก็อาจจะมีอีกหลายๆอย่างนะครับซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ก็เกิดจากการที่มีภาวะของข้อไหล่ติด
อ่า
นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะชวนทุกคนมาเช็คเรื่องของการมีข้อไหล่ที่ติดนะครับแล้วก็เดี๋ยวหมอเฟิร์สจะช่วยแถมอะไรนะครับที่สัญญาไว้
ถ้าออกกำลังกายนะครับเพื่อเพิ่มการขยับของหัวไหล่นะครับ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเช็คกันเลยครับ
ไปเช็คกันเลย
มาเริ่มที่การเช็คก่อนนะครับหมอเฟิร์สจะเป็นคนนำนะครับ
โดยหลักๆนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าหัวไหล่เนี่ยขยับได้6ทิศทางเนาะหน้าหลังกลางออกแล้วก็มีการหมุนนะครับโดยท่าแรกที่เราเช็คเนี่ยเช็คล้วนเลยนะครับก็คือท่า กางแขนขึ้นมาครับโดยแขนเนี่ยจะต้องชิดกับบริเวณหูนะครับแต่ว่าจะเป็นคร่าวๆนะครับคือไม่จำเป็นต้องชิดแนบขนาดนี้ก็ได้ครับหรือว่าบางคนก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าขึ้นได้สุดแล้วนะครับหากใครที่มีปัญหาบริเวณหัวไหล่ในท่ายกขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะติดมาประมาณนี้มืออยู่บริเวณหน้าเนี่ยถือว่ามีปัญหานะครับโอเค
ยกได้ไม่สุดหรือว่ายกแล้วเจ็บใช่ไหมครับหมอเฟิร์ส
ใช่ยกแล้วเจ็บก็อาจจะมีปัญหาไหล่ติดหรือว่ามีเส้นเอ็นไหล่บาดเจ็บได้ท่าที่2ครับ
เส้นเอ็น
เช็คง่ายๆครับอันดับแรกเช็คท่ากลางนะครับโดยเนี่ยเราจะจับบริเวณสะบักนี้ไว้แล้วก็กางแขนขึ้นนะครับโดยปกติเนี่ยก็จะประมาณ90องศานะครับโดยที่บริเวณสะบักเนี่ยจะต้องไม่ขยับถ้าสะบักขยับแปลว่าข้อไหล่เราน่าจะเริ่มติดแล้วซึ่งถ้าสมมุติเรากางได้เท่านี้แล้วสะบักขยับเนี่ยก็แปลว่าเรามีปัญหาข้อไหล่ติดในท่ากางครับ
ก็คือเอากดไว้ไม่ให้สะบักขยับแล้วก็กางขึ้นแต่ถ้าสมมติบางคนได้แค่นี้แล้วมันขยับขึ้นเลยอันเนี้ยติดแล้ว
ใช่ ก็ถือว่าเริ่มไหล่ติดแล้ว
ห้ามโกงนะครับห้ามโกงแบบว่า
อันเนี่ยโดยตอนทำเนี่ย
แอบเบี้ยวแอบใช้ตัว
คอหรือว่าลำตัวเนี่ยต้องอยู่ตรงๆนะครับห้ามขยับ
ไม่ได้นะครับ
ท่าต่อไปนะครับคือเช็คการ หมุนแขนออกนะครับโดยสำคัญคือบริเวณศอกนะครับต้องติดอยู่กับลำตัวแล้วก็หมุนแขนออกมาด้านนอกครับหมุนแขนออกมาแล้วแต่ว่าตรงศอกเนี่ยไม่ขยับก็ถือว่าปกตินะครับจะประมาณ 30-45 องศาแต่ว่าถ้าสมมติหมุนออกมาไม่ได้จนเราต้องขยับศอกออกมาจากลำตัวเนี่ยถือว่ามีปัญหาข้อไหล่ติดในท่าหมุนออกครับเดี๋ยวต่อไปเป็นท่าที่4นะครับดูการหมุนแขนเข้าข้างในนะครับว่าเราตรวจกันยังไงเดี๋ยวเรากลับหลังหันก่อนนะครับโอเคโดยท่านี้จะดูว่าเราหมุนแขนขึ้นมาจากด้านหลังนี้ได้แค่ไหนเนาะโดยคนปกติเนี่ยจะอยู่บริเวณกลางหลังนะครับหรือว่าอยู่บริเวณปลายของกระดูกสะบักซึ่งเนี่ยพี่เฟรมก็ได้ปกติดีนะครับแต่ว่าถ้าดูอีกข้างถ้าสมมติขึ้นมาแค่ได้แค่บริเวณก้นเนี่ยจะถือว่าข้างนี้มีข้อไหล่ที่ติดด้านหมุนเข้าด้านในเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าเราควรจะออกกำลังกายท่าไหนดี
เดี๋ยวหมอเฟิร์สมาดูดิครับว่าใครได้เยอะกว่ากันมา อีกข้างครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ บอกด้วยว่าใครได้เยอะกว่ากันครับ เพราะเราดูเองไม่ได้
หลังจาก check up กันแล้วนะครับเราก็จะสามารถรู้แล้วว่าเรามีปัญหาท่าไหนบ้างโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีปัญหาส่วนมากก็จะมีปัญหาท่ายกขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยเนาะหรือว่าท่าที่หมุนแขนด้านหลังเนี่ยครับว่าติดตะขอรูดซิปอะไรด้านหลังไม่ได้เนาะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำทุกท่าเลยว่าควรจะออกกำลังกายเพื่อเพิ่มการขยับของข้อไหล่แต่ละท่ายังไงบ้างเนาะไปดูกันเลยครับโอเคงั้นเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยนะครับโดยท่าแรกและท่า2เนี่ยจะเป็นการแก้ปัญหาในคนที่มีปัญหาในการยกมาข้างหน้านะครับหรือว่ากางแขนไปด้านข้างเนาะโดยเราจะไม่มีอุปกรณ์นะครับ2ท่านี้ก็คือมีแค่กำแพงโอเคโดยเริ่มจากท่าแรกกันเลยนะครับแก้ปัญหาในการยกมาข้างหน้านะครับโดยเริ่มจากยืนตัวติดกำแพงก่อนนะครับแล้วก็เดินก้าวมา1ก้าว หลังจากนั้นหันหน้าเข้ากำแพงนะครับเราก็ ยกมือขึ้นมาด้านหน้านะครับโอเค มือชิดกำแพงไว้แล้วก็ค่อยๆยืดขึ้นไปครับ ใช้บริเวณใช้การไต่นะครับไต่ขึ้นไปจนเราเริ่มรู้สึกติดเนาะเพราะว่ามันจะเป็นการยืดบริเวณกล้ามเนื้อหรือว่าเอ็นข้อไหล่บริเวณด้านหลังนะครับโอเคถ้ายืดจนสุดแล้ว
ติดแล้วครับติดแล้วครับหมอเฟิร์ส
มัน ติดนิดนึงเนาะเราก็จะมีอาการปวดนิดนึงนะครับก็คือให้ขยับขึ้นไปอีกสัก 2-3 ก้าวนะครับจะฝืนเจ็บนิดนึงนะครับโอเคเพราะว่ามันจะเป็นการขยับที่มากขึ้นเนาะค้างไว้ประมาณ 10-20 วินาทีเนาะ โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับแล้วก็ค่อยๆไต่ลงมานะครับโอเค ค่อยไต่ลงมา
เอาเรื่องอยู่ครับหมอเฟิร์ส
หรือว่าถ้าสมมุติใครที่ติดแล้วหรือว่าเอาขึ้นไปไม่ได้ละก็ใช้วิธีแก้ปัญหาโดยการที่เอาตัวเข้าไปชิดกำแพงมากขึ้นนะครับโอเคมันก็จะเป็นการยืดตรงบริเวณระยะด้านหลังนี้ได้เหมือนกันเราไต่ขึ้นเราก็ต้องไต่ลงเนาะโอเคจะได้ไม่เกิดการบาดเจ็บนะครับท่าที่2ครับก็คือยืนระดับเดียวกับท่าแรกเลยครับต่างกันก็คือเราเพิ่มการขยับในการกางแขนในแนวราบเนาะก็คือยื่นแขนขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปเหมือนกันนะครับโอเคถ้าสมมุติเริ่มติดแล้วก็คือฝืนนิดนึงครับแล้วก็เอาตัวขยับเข้ามาชิดกำแพงเนาะจะเอนตัวมาก็ได้ครับหรือว่าจะเอาแขนขึ้นไปข้างบนก็ได้ครับให้มันมีการตึงของบริเวณหัวไหล่ด้านข้างเนาะแล้วก็ค้างไว้ 10-20 วินาทีเหมือนกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคพอสุดแล้วก็ไต่ลงครับ โอเคก็จะเป็นการเพิ่มพิสัยข้อไหล่แนวยกขึ้นแล้วก็แนวกางแขนขึ้นนะครับจบไปแล้ว2ท่าเดี๋ยวต่อไปท่าที่3และท่าที่4อาจจะมีอุปกรณ์นิดนึงครับเราไปดูกันเลยครับต่อไปท่าที่3นะครับเป็นการเพิ่มการขยับของข้อไหล่ในการหมุนออกนอกแล้วก็ท่าที่4จะเป็นการหมุนเข้าในนะครับโดยเรามาเริ่มที่ท่าที่3ก่อนนะครับหมุนออกนอก2ท่านี้เราต้องมีอุปกรณ์จะเป็นไม้กระบองยาวๆก็ได้หรือว่าไม้เท้าหรือว่าที่ทุกคนมีอยู่ในบ้านนะก็คือร่มนั่นเองนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ
เอาอันไหนดีครับ
เอาร่มแล้วกันครับเพราะว่าทุกคนน่าจะมีอยู่ในบ้านอยู่แล้ว
โอเคครับ
โอเค ครับอันดับแรกนะครับก็ถือร่มในแนวนอนนะครับโอเคอย่างนี้สมมุติว่ามีปัญหาในไหล่ซ้ายนะครับสำคัญนะครับข้อศอกต้องชิดลำตัวเนาะแล้วก็มือที่มีปัญหาจับหงายหรือจับคว่ำก็ได้ครับแต่ว่าจะใช้มือที่ไม่มีปัญหาเนี่ยดัน โอเค ดันออกมาครับอย่างนี้แต่ว่าตรงข้อศอกเนี่ยต้องอยู่ชิดลำตัวนะครับโอเคดันออกมาค้างไว้ประมาณ 10-20 วินาทีนะครับถ้าสมมุติเราปวดเนี่ยเราสามารถพอได้ก่อนโอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคปวดก็คืนกลับมาอยู่ตรงกลางนะครับเปลี่ยนข้างนะครับอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับก็คือใช้ข้างซ้ายดันมานะครับแล้วก็ข้างขวาก็ค้างไว้ประมาณ 10-20 วินาทีเหมือนกันครับแล้วแต่ว่าถ้าปวดก็สามารถพักได้โอเคครับต่อไปเป็นท่าที่4นะครับท่าเพิ่มการขยับในท่าหมุนแขนเข้าด้านในนะครับโอเคเดี๋ยวหันหลังก่อนนะครับจะได้เห็นชัดๆพี่เฟรมเจ็บข้างไหนนะครับ
ข้างนี้ครับผม
ข้างนี้เนาะก็ถ้ามีปัญหาข้างนี้เราจะเพิ่มการขยับข้างนี้เราต้องเอาข้างนี้ไว้ข้างล่างครับเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอาข้างปกติเอาร่มมาไว้ข้างหลังเลย โอเคอย่างนี้ครับเอาข้างที่เราต้องการเพิ่มการขยับไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็จับ ร่มไว้โดยตรงปลายเนี่ยไม่จำเป็นต้องจับตรงปลายก็ได้ครับก็คือเอาที่เราสบายที่สุดแต่ว่าให้เราดึงขึ้นได้ข้างบนนะครับโอเคเดี๋ยวเริ่มการยืดเลยนะก็คือดึงขึ้นไปข้างบนนะครับก็คือเพิ่มการขยับของตรงนี้เนาะจากข้างล่างเนี่ยก็คือดึงมาให้ตึงที่สุดนะครับถ้าสมมุติตึงแล้วก็พอหรือว่าเจ็บแล้วก็พอแล้วก็ยืดค้างไว้ประมาณ 10-20 วิเหมือนเมื่อกี้นะครับ โอเค
หนึ่ง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับเอาลง โอเคก็ลงอยู่ในท่าที่เราสบายที่สุดเนาะแล้วก็เอาขึ้นไปใหม่โอเคยืดค้างไว้โอเค 10-20 วิหรือว่าถ้าใครปวดก่อนหรือไม่ไหวก่อนก็สามารถไม่ต้องถึง10 วิก็ได้
ในส่วนของการบริหารพวกข้อไหล่ติดต่างๆนะครับอาจจะมีเรื่องของอาการปวดเป็นเรื่องที่สามารถพบได้อยู่แล้วอย่าเพิ่งกังวลใจหรือว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ไปนะครับเมื่อเรามีอาการปวดสามารถแก้ด้วยการรับประทานยาแก้ปวดเบื้องต้นทายาแก้ปวดหรือใช้วิธีการประคบเย็นเพื่อช่วยเรื่องอาการปวดไปก่อนก็ได้นะครับ โอเคครับจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับความถี่ในการทำนะครับก็อยากจะให้ทำอย่างน้อยเช้ากลางวันเย็นนะครับครั้งละ 10-15 ครั้งโดยแต่ละครั้งเนี่ยทำ 10-20 วินาทีนะครับ
อยากจะเน้นให้ต้องทำทุกวันนะครับเพื่อความสม่ำเสมอของกล้ามเนื้อด้วยจะได้มีกล้ามเนื้อยืดหยุ่นแล้วก็จะได้ป้องกันการบาดเจ็บอะไรได้ครับ
เราทำบ่อยๆนะครับเราก็ไม่ต้องไปเริ่มใหม่แต่ถ้าเราหยุดทำเมื่อไหร่ก็เหมือนเราไปเริ่มใหม่ตลอดเวลานะครับ
ใช่
โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาข้อติดกันมากน้อยเท่าไหร่นะครับสามารถพิมพ์มาบอกผมหน่อยนะครับในคอมเมนต์หวังว่าค่ากายภาพของหมอเฟิร์สนะครับจะช่วยทำให้ทุกคนเนี่ยมีการขยับของข้อต่อที่ดีขึ้นแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครคิดว่ามีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาติชมกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมส่งไปให้คนที่คุณรักได้ตรวจเช็คแล้วก็ได้รับการบริหารอย่างเหมาะสมกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ